เจ้า เมื่อโลกบอกว่าให้ฉันสู้ฉันก็คงต้องสู้ไปตามฝัน แม้วันนั้นอาจจะไม่ใช่วันที่ดีของเธอแล้ววันนั้นก็ยังโลกโชคชะตาก็บอกว่าให้ฉันสู้ไปสุดแรงลงไป ให้ใจไม่แพ้ตัวเอง แต่ความสุขล้นนั้นก็เป็นแค่ความสุขที่อาจจะ ใช่ความสุข ที่ทุกคนต้องการ แต่ความสุขนั้นก็อาจ แต่ความสุขนั้นก็อาจไม่ใช่คนที่ต้องการเตอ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  เตอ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  เมื่อความรักบอกให้เราฟัง ว่าความรักนี้ไปได้ไกลความรักของเธอจะทำให้ความฝันฉันสำเร็จได้ไหม ความรักนั้นมีแค่คำเดียวเหลืออีกแค่คำว่าเธอไม่เห็นแค่คำว่ารักของเธอนั้นทำให้ฉันได้รัก เธอนึกว่านา ใจใจใจ คำว่ารักที่เธอต้องการ ให้วันนั้นจบลงด้วยดีความรู้สึกที่ดีๆฉันจะให้เธอพาไปให้ได้ ความรู้สึกที่ดีดีๆ ความรู้สึกที่ดีๆนั้นฉันจะทำให้เธอได้รู้สึกอย่างที่เธอต้องการ คำว่ารัก สู้ๆนะตึงตึงตึงแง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 ง One come out dream One come out your dream ตึงตึง แยงยอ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 ง ยอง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  ยอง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  ยอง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  ยอง ยอง